สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์บิตคอยน์อีกแล้วนะครับ จากคราวที่แล้วที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับ มันก็พุ่งไปเลยนะครับ ราคามันก็พุ่งไปประมาณ 35,000 เหรียญ และปัจจุบันนี้มันก็ลงมาที่ประมาณ 34,000 เหรียญนะครับ มันเป็นมีลักษณะเป็น cup and handle ลงมานะครับ จากทางซ้ายมือเหมือนเป็นหูถ้วยแก้วนะครับ cup and handle ซึ่งผมได้ลองตีเส้นเป้า การขึ้นรอบหน้านะครับ ก็คือเป้าหมายจาก cup and handle เนี่ย มันก็จะขึ้นไปประมาณ 48,000 ถึง 49,000 นะครับ เป้ารอบนี้นะครับ จะขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาจจะมีการยึกยักยึกยักไม่ถึงว่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเป้ามันก็คือประมาณรอบนี้ 49,000 ถึง 48,000 ประมาณนี้นะครับ ผมจะวิเคราะห์ระยะยาวนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นแบบวันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ขึ้นไม่ใช่นะครับ อันนี้น่าจะประมาณสักเป็นเดือนอยู่นะครับ ขึ้นไปรอบนี้ แต่ว่าจะมีระหว่างรอบเนี่ยก็อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างครับ ขึ้นแน่นอน ขอวิเคราะห์แค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ